ขณะที่ปัญหา จากคนที่รักกันโดดดื่มในอดีต ถึงแม้ว่าจะเป็นคนจับตาดูว่ารักกันจริงหรือไม่ประการใด ตอนนี้กลายเป็น คู่ ที่ เอ่อ เอ่อ คู่เอก ก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นกรณีก้าวไกลกับอ่าอีกขั้วหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ตอนนี้ หลักใหญ่มันกลายเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยเลย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการ ตั้งกรรมการศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญ
อ่าค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ประชามติรัฐธรรมนูญ กรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างเรื่องรัฐธรรมนูญ นี่ชื่อยาวเลย สามสิบห้าคนเว้นเอาไว้ด้วยหนึ่งในนั้น
ให้ก้าวไกล
ผู้แทนก้าวไกลแต่ก้าวไกลตอบว่ายังไงวันก่อนอ่ะไอติมอ่ะ
ค่ะ คุณไอติมบอกว่าไม่สามารถจะร่วมได้เป็นมติพรรคเลยนะคะเนื่องจากว่ามีความไม่ชัดเจนเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญหนึ่งคือแก้กันทั้งฉบับหรือเปล่ากับสองสสรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดโดยตรงหรือไม่
อืม
นี่แหละค่ะมันเป็นสองประเด็นที่ไม่ชัดเลยทำให้ก้าวไกลมีมติว่าไม่ร่วม
อืมนี่ท่านผู้ชม พอไม่ร่วมปุ๊บแต่หมายถึงรอดูอนาคต
ค่ะ
ก็อาจจะร่วมกันได้ถ้ามีทิศทางที่เปลี่ยนแปลง คือก้าวไกลเขายืนยันในจุดยืนของก้าวไกลว่า ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญแบบยกร่างใหม่ทั้งฉบับ ไม่มีข้อยกเว้น และก็รวมถึงด้วยสสรที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด แต่งตั้งไม่เอาแต่งตั้งบางส่วนก็ไม่เห็นด้วย ขณะที่คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ว่ายังไง
บอก
ประธานชุดนี้
กรณีก้าวไกลไม่ส่งผู้แทนมาเป็นคณะกรรมการนะคุณภูมิธรรมบอกว่าก็ไม่มีปัญหาไม่กระทบค่ะใช้วิธีรับฟังได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวไปรับฟังเราจริงใจเชิญทุกฝ่ายมาพูดคุยให้ได้ข้อสรุปแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
คนที่ไม่ได้เข้าร่วมก็เดี๋ยวเราจะจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น
อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าก้าวไกลเขาเห็นว่ารัฐบาลน่ะไม่ชัดเรื่องการจะแก้ทั้งฉบับก็เลยไม่เข้าร่วม
อืม
คุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าเราชัดว่าแก้ทั้งฉบับแต่ไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองและพระราชอำนาจที่อยู่ในมาตราต่างๆนอกนั้นก็คือจะแก้ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแค่เห็นต่างแต่การแก้ไขเรื่องที่กล่าวไว้ไม่ควรมี
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่เห็นต่างในสังคมและจะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งใหม่ขึ้นมา
ก็เกี่ยวกับสถาบันนั่นเอง
แต่อะไรที่ทำแล้วเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ยเสนอเข้ามาทำได้หมด
นี่ฮะ ขณะที่สุทินคลังแสง ท่านรัฐมนตรีกลาโหม เมื่อวานนี้บอกเลย การที่พรรคก้าวไกลไม่ส่งผู้แทนมาเป็นกรรมการ ถ้าจริงใจจะทำโอกาสดีแล้วนะรีบเข้ามาทำเลย ใครริเริ่มและมีโอกาสสำเร็จให้รีบเข้ามา เชิญชวนก้าวไกลเลย โอกาสนี้เป็นไปได้สูงที่สุดแล้ว ถ้าไม่ร่วมโอกาสนี้จะไปร่วมโอกาสไหน ฝ่ายค้านจะไปทำเองได้สักเมื่อไหร่แล้วนะ
แล้วถ้าอยากจะให้รัฐธรรมนูญได้รับการแก้ไขตามที่ต้องการเนี่ยมันไม่น่าจะมีเงื่อนไขค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่ยกเป็นตัวอย่าง คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยบอกว่าเราอยากให้มาร่วมอยากให้รัฐธรรมนูญเป็นที่ยอมรับประชาชนซึ่งการจะได้รับการยอมรับจากประชาชนมันควรจะต้องได้รับการยอมรับจากพรรคฝ่ายการเมืองทุกฝ่ายก่อน
อืมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดคือรัฐธรรมนูญที่ประชาชนยอมรับไม่ใช่รัฐธรรมนูญจากต่างประเทศคือต้องเริ่มจากฝ่ายการเมืองก่อนว่ายอมรับ
อืม
ทำด้วยกันแล้วประชาชนจะยอมรับเอง
ขณะที่ถ้าไปฟังจากรองโฆษกรัฐบาลอันนี้เดือดเลย
ค่ะ
เพราะเป็นอดีตลูกพรรคอนาคตใหม่
ใช่แล้ว
คนคารมพลพรกลางเมื่อวานนี้บอกเลยนะ กรณีก้าวไกลไม่ส่งเข้ามาร่วมเนี่ย คิดว่าพรรคก้าวไกลคงจะคิดแต่ว่าออกมาไม่ตามเจตนารมณ์ที่ตัวเองคิดไว้และออกแบบรัฐธรรมนูญมาไม่เหมือนกัน
คงคิดว่าอยากจะทำอะไรให้ได้ดั่งใจ
อยากจะทำอะไรให้ได้ดั่งใจ
แต่คงจะเป็นไปไม่ได้
นี่
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่สะดุดแต่อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะฝ่ายค้านไม่ร่วมมันก็อาจจะไม่ลงตัว
อืม
ก็ถือว่าเป็นเสียงข้างน้อยไม่มาร่วมเพราะจุดยืนมันต่างกัน
ขณะที่ย้อนกลับมาที่คุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวก็จะรับฟังได้อยู่แล้ว
ใช่คือถ้า
เพราะยังมีอีกหลายภาคส่วนที่ไม่ได้เข้ามาเป็นกรรมการนะ
ค่ะถ้าไม่ได้สะดวกจะเข้ามาร่วมก็ไม่เป็นไรเราจริงใจจะเชิญทุกฝ่ายมาคุยให้ได้ข้อสรุปอยู่แล้ว
อืมอืม
จะจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นค่ะ
ครับ